สวัสดีครับร้านนารารังนกนะครับอุปกรณ์บ้านนกแอ่นครบวงจร วันนี้พาสมาชิกทุกท่านมาชมฮอร์โมนสำหรับปรับสภาพตึกนกใหม่นะครับ BLACK LOVE BLACK LOVE นะครับขนาด สี่จุดห้า ลิตร ตัวนี้มีคุณสมบัติเด่นก็คือการปรับสภาพตึกนกใหม่ก่อนเปิดบ้านนะครับดับกลิ่นปูนกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในตึกนกนะครับเพราะถ้ารอให้กลิ่นปูนหายไปเองเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานมากนะครับเพราะฉะนั้นจะใช้ตัวนี้ในการฉีดพื้นผนังนะครับเพื่อดับกลิ่นปูนนอกจากนี้แล้วยังสามารถใช้ฉีดคานที่เป็นปูนนะครับบริเวณคานจุดที่เป็นคานได้หมดเลยนะครับเพื่อวัตถุประสงค์หลักคือปรับสภาพตึกนก ดับกลิ่นปูนนะครับแล้วก็เป็นฮอร์โมนที่ช่วยดึงดูดนกให้เข้าสำรวจและทำรังได้รวดเร็วขึ้น คุ้มค่ามากๆนะครับขนาด สี่จุดห้า ลิตรส่งทั่วประเทศครับขอบคุณ